มาไม่เสียเวลาพี่ครับ เรียนหุ้นรุ่น 2 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับผมวันนี้สิ่งที่โชคจะสอน การโปรแกรมจิตใต้สำนึก การโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะครับ จริงๆอ่ะโชคเป็นคนสอนนะครับกระตุ้นจิตใต้สำนึกหรือสอนซ่อนจิตเนาะครับ พูดง่ายๆโชคจะเล่นกระบวนการทางจิตเวลาสอนแล้วมันจะทำให้พี่จำวันนี้นะครับด้วยความมันเป็นคอร์สอ่ะพื้นฐาน พี่คนเก่าโชคต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะน่าเบื่อแต่สำหรับคนใหม่อ่ะโชคต้องวางวิธีคิดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นดังนั้นนะครับทุกการสอนของโชคโชคจะโปรแกรมจิตลงไปพูดง่ายๆวางจิตใต้สำนึก ให้พี่ทุกคนได้เข้าใจหุ้นและตกผลึกหุ้นเมื่อพี่เข้าใจรูปแบบในการตกผลึกหุ้นนะครับพี่จะเรียนและเล่นหุ้นได้ง่ายในอนาคตมากๆเนี่ยนะครับ การโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อปูพื้นฐาน Mind Map Mind Map คือลำดับหรือวิธีการคิดนึกออกไหมครับที่ดี ในการสร้าง mindset นึกออกไหมครับ mindset นี่รวมไปถึงอย่างทุกอย่างเลยนะครับ mind map คือแผนการคิดลำดับแผนการคิดแต่ mindset คือวิธีคิดกระบวนการคิดนึกออกไหมครับที่แข็งแกร่งดังนั้นนะครับคอร์สเนี้ยเรียนหุ้นรุ่น2โชคจะให้ความสำคัญในการสร้าง mind map นึกออกไหมครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของ mindset พูดง่ายๆ โชคจะไม่ให้พี่ประเภทที่ว่าดีชั่วรู้หมดอดใจไม่ได้ แต่จะกลายเป็นว่าโชคจะสอนให้พี่ดีชั่วรู้ ดีควรทำยังไงชั่วควรเลี่ยงยังไงคืออดใจได้เข้าใจตรงนี้ไหมครับเพราะสุดท้ายเวลาเล่นหุ้นที่เราเสียนะครับเราเล่นตามอารมณ์คือถูกความโลภชักจูงเข้าใจไหมคิดไปเองชอบดึงกราฟมโนคาดหวังสูงอะไรพวกนี้นะครับแต่คราวนี้เป็นการสอนที่จะตีแผ่ความจริงแล้วเมื่อพี่ยืนบนความเป็นจริงพี่จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรตรงนี้มันสำคัญมากๆดังนั้นนะครับการสอนในครั้งนี้หรือหลังจากครั้งนี้ต่อไปมันจะเป็นการโปรแกรมจิตนะครับที่จะกระตุ้นจิตใต้สำนึกอย่างเดียวนะครับผมนี่แหละพี่ครับพี่คนใหม่ทุกคนนะต้องเข้าใจนะวันนี้พี่ทุกคนจะต้องเข้าใจจะต้องฝังอ่ะจะต้องฝัง5ข้อนี้ให้ได้หัวข้อในวันนี้ที่โชคจะสอนจริงๆคือซึมรู้ฝังจิตซึมรู้หมายความว่าโชคจะค่อยๆป้อนข้อมูลให้พี่ซ้ำๆๆๆๆจนมันฝังในจิตใต้สำนึก พี่จะได้คำว่าสัญชาตญาณเวลาเห็นกราฟปุ๊บพี่จะรู้เลยว่ากราฟอย่างนี้ควรเล่นไม่ควรเล่นถ้ากราฟอย่างนี้จะเข้าเล่นทรงกราฟควรจะอยู่ในทรงไหนช่วงจังหวะไหนของกราฟเข้าใจตรงนี้ไหม ดังนั้นนะครับซึมรู้ฝังจิตมันก็คืออะไรรู้ไหมครับเป็นการค่อยๆป้อนข้อมูลย้ำๆข้อมูลให้พี่ติดตาฝังจิตไปเลยตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะและใน5หัวข้อตรงนี้นะครับพี่ทุกท่านจะต้องอะไร ยิ่งคนใหม่ๆนะจะต้องรู้เลยว่า ข้อแรกธรรมชาติของกราฟ จุดอ่อนจุดแข็งข้อเด่นข้อด้อยของธรรมชาติของกราฟที่มันมีคุณค่าต่อพี่คืออะไร จำได้ไหมครับธรรมชาติของกราฟคืออะไรยืนยกไล่กดเข้าใจไหมครับจุดถ้าสำหรับนักเล่นหุ้นก็คืออะไรจังหวะยกจังหวะไล่คือการทำกำไรแสดงว่าถ้าเราเห็นธรรมชาติของกราฟจนชินกราฟทุกตัวมันจะมีคำว่ายืนยกไล่แล้วก็กดลงดังนั้นถ้าเข้าใจกับมันว่าธรรมชาติของกราฟในหุ้นทุกตัว มันมีจังหวะยืนยกไล่คือไล่ราคาแล้วก็กดล่วงก็แปลว่าจบรอบดังนั้นนะครับการรู้ธรรมชาติของกราฟมันจะทำให้พี่รู้อะไรรู้ไหมจังหวะเข้าหุ้นที่เป็นต่อ จังหวะเข้าหุ้นที่เป็นรองหรือไม่ควรเข้าห้ามเล่นคืออะไรจังหวะที่ควรเข้าเล่นคืออะไรแสดงว่าทรงกราฟธรรมชาติของทรงกราฟมันจะทำให้พี่สร้าง mindset ที่แข็งแกร่งได้ดีมาก คือกระบวนการคิดที่ดีเข้าใจไหมครับดังนั้นธรรมชาติของทรงกราฟพี่จะต้องแม่นแต่เวลาใช้งานจริงธรรมชาติของทรงกราฟนะครับพี่มันจะถูกกลืนด้วยธรรมชาติของคนฉลาดก็คือวัฏจักรเจ้า ดังนั้นนะครับธรรมชาติของคนฉลาดหรือวัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยแล้วก็ทุบร่วง ดังนั้นนะครับในอนาคตนะครับพี่ติดแค่วัฏจักรเจ้าก็พอธรรมชาติของคนฉลาดแต่ให้รู้ไว้ว่าธรรมชาติของคนฉลาดเนี้ยมันซ่อนอยู่ในธรรมชาติของกราฟเท่านั้นเอง ข้อที่3ที่พี่จะต้องรู้นะครับเมื่อมันจบรอบเก็บทำไล่ปล่อยแล้วก็ทุบร่วงเราเรียกว่าหุ้นจบรอบแต่เวลาเรียนไปลึกๆเราจะใช้คำว่าอาถรรพ์มังกรก็แปลว่าหุ้นจบรอบแล้วไม่ควรเข้าถ้าจะเข้าต้องลงมาอะไรยืนได้เริ่มยกก่อนไอ้อย่างเงี้ยมันจะชัดเจนแสดงว่าการรู้หุ้นจบรอบมันทำให้เราไม่อะไร ไม่เข้าไปเสี่ยงในเกมที่ หุ้นพร้อมร่วง พร้อมขาดทุนหรือพร้อมตายนั่นแหละครับดังนั้นนะครับฟังไว้ก่อนนะหุ้นจบรอบหุ้นขาขึ้นจำคำนี้ไว้นะเราเรียกว่าหุ้นหน้าเขาหุ้นจบรอบเราเรียกว่าหุ้นหลังเขาหุ้นหน้าเขาเราเรียกว่า uptrend แปลว่าหุ้นกำลังไต่ขึ้นกำลังไต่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 ขึ้น แต่หุ้นหลังเขาคือกำลังร่วงลงมาก็คือ downtrend ดังนั้นนะครับหุ้นจบรอบมันเป็นหุ้นหลังเขาแปลว่าหุ้นขาลงต้องห้าม ฟังไว้ก่อนนะห้ามเล่นหุ้นหลังเขาถ้าเล่นหุ้นหลังเขามีแค่กรณีเดียวราคาลงมาแล้วยืนได้ นึกออกใช่ไหมครับยิ่งยืนได้เริ่มยกราคาก็แปลว่าจะกลับทำใหม่ ไอ้อย่างเงี้ยน่าสนนึกออกใช่ไหมครับถ้านึกภาพหุ้นหลังเขาไม่ออกให้นึกถึง7 Up มันลงมาแล้วก็เริ่มยืนราคาได้แล้วก็เริ่มยิงแต่ยิงไปไกลแค่ไหนไม่รู้ นิดหนึ่ง พี่ครับ ทุกวันนี้การทำหุ้นแม่ในตลาด มันเริ่มทำยากเพราะเม่ามีการศึกษามีความรู้มากขึ้นดังนั้นทุกวันนี้นะครับเจ้าไปหากำไรจากหุ้นลูกมากกว่าหุ้นแม่แค่ดึงหุ้นแม่ขึ้นมาณจุดหนึ่งแต่หุ้นลูก W เข้าใจไหมครับแทบจะชนลิงหรือทะลุลิงจริงๆอ่ะ W มันไม่ได้มีลิงเข้าใจไหมแต่กำลังจะบอกว่ามันจะเป็นแท่งที่มันจะลากราคาได้ง่ายดังนั้นเจ้าในตอนนี้เจ้าในปี 2565 เป็นเจ้าหากำไรจากหุ้นลูกไม่ใช่หุ้นแม่แต่ทำหุ้นแม่ขึ้นมาพี่ลองดูสิหุ้นเน่าไม่เน่าก็แตกหุ้นลูกเห็นไหมแตก W เป็นหุ้นลูกเข้าใจยังดังนั้นทุกวันนี้เกมของเจ้าก็เปลี่ยนนะทำหุ้นแม่ไม่ต้องผาดโผนมากแต่หุ้นลูกเอาไปเล่นแทนและสร้างกำไรแทนเพราะทิศทางของหุ้นแม่ปัจจัยเม่าในตลาดอ่านกันได้เก่งขึ้น อันนี้สำคัญดังนั้นลองดูให้ดีนะครับทุกวันนี้จะแจกปันผลแจกอะไรนะแจก W แตกอะไรต่างๆเพิ่มทุนก็แจก มันหมายความว่าอะไรเกมเจ้าตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปทำกำไรในหุ้นลูกเพราะหุ้นลูกไม่ได้มี limit แต่หุ้นแม่มันติด limit เข้าใจไหม ดังนั้นหลายๆอย่างหุ้นแม่นะครับเม่าส่วนใหญ่เฝ้าแต่หุ้นแม่ไม่ได้ไปเล่นหุ้นลูกเข้าใจยังดังนั้นใครที่เริ่มไปเล่นหุ้นลูกนะครับจะเริ่มรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้ยากมันเติบโตได้ง่ายแต่หารู้ไหมเวลาโดนก็โดนได้ลึก เข้าใจไหม ดังนั้นนะครับเก่งในเรื่องการเล่นหุ้นแม่ก่อนแต่ตอนนี้ที่พูดให้รู้คนว่าอะไรรู้ไหมครับหุ้นแม่ถูกใช้มาเพื่อลากหุ้นลูกในตอนนี้เจ้ากำลังเปลี่ยนเกมไปทำกำไรจากหุ้นลูก พอเข้าใจตรงนี้ไหมเอ่ยตอนนี้นะครับพี่จะเห็นนะครับหลายๆครั้งนะครับเขาจะเชียร์ในเรื่องหุ้นลูกกันแล้ว พี่อย่าเพิ่งหลุดโฟกัสนะเน้นหุ้นแม่ไปก่อนเมื่อเล่นหุ้นแม่คล่องจับทางหุ้นแม่ได้แล้วไปเปิดหุ้นลูกประกอบนะครับแม่ขึ้นส่วนใหญ่ลูกตามหรือลูกนำแม่แล้วแม่ก็จะขึ้นดังนั้นตรงนี้นะครับเจ้ากำลังเปลี่ยนช่องทางการทำกำไรเพิ่มเพราะหุ้นแม่ ในกระดานหลัก เมาเก่งขึ้น นึกออกไหมครับเจ้าพยายามจะเปลี่ยนเกมหรือหนีจังหวะจริงครับผมพี่ครับกำลังจะบอกว่าหุ้นลูกอะ limit มันกว้างกว่าเข้าใจยัง ดังนั้นหุ้นแม่นะครับจึงใช้เป็นแค่อะไร เป็นแค่ตัวเสริมกำลังว่าถ้าแม่ขึ้นตลาดจะถูกสอนให้เชื่อว่าแม่ขึ้นลูกจะวิ่งดูยังไงว่าหุ้นลูกก็พวกแตก W อะครับพี่แต่ตอนนี้เรียนหุ้นหลักก่อนนะครับในเซ็ตหลักไปก่อนนะครับพวก W ไม่ต้องไปสนใจนะครับพี่ เดี๋ยวจะผิดทางแต่ไม่ยากนะครับผม พี่ครับเรียนไปเถอะเพราะเวลาถึงจังหวะหนึ่งนะครับถ้าพวกพี่เก่งเดี๋ยวโชคก็สอนในการเล่นหุ้นลูกเองก็ได้มันไม่ได้ยากเลย ดังนั้นนะครับไอ้คำว่าหุ้นจบรอบเนี่ยก็แปลว่าเก็บทำไล่ปล่อยนะครับนึกออกใช่ไหมแล้วก็ทุบร่วงมันแปลว่าจบรอบ ข้อที่4ที่สำคัญที่พี่จะต้องรู้การเปลี่ยนแปลงราคาถูกแพงมันคือความจริงนะครับพี่ราคาถูกกับราคาแพง คนที่ประสบความสำเร็จต้องเก็บของถูกไปขายแพงคนที่ประสบกับความล้มเหลวซื้อของแพงและขาดทุนมาขายถูกจำไว้เลยนะครับดังนั้นน่ะมันจะบอกเลยว่าใครเข้าซื้อของถูกหรือใครเข้าซื้อของแพงเป็นคนรวยหรือคนจนเป็นคนสำเร็จหรือเป็นคนล้มเหลวเป็นเจ้ามือเป็นเซียนใหญ่หรือเป็นแค่เม่า เขามองในจังหวะในการซื้อเลยนะครับว่าต้นทุนใครถูกถูกสุดเป็นเจ้าถูกรองลงมาก็เป็นเซียนเข้าใจไหมครับ แล้วก็ แพงที่สุดก็คือเม่าที่ไปรับของดังนั้นนะครับการซื้อขายหุ้นมันจะมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแต่ซื้อยังไงให้เป็นต่อซื้อในราคาที่ถูกสิ